แล้วครับผมสวัสดีคุณผู้ชมวันนี้นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ Gris นะครับ ผมได้รับเสนอมาว่า จะเปลี่ยนชื่อเกมเป็น Gris นะครับ <laughs> ไม่รู้มันจะดีหรือเปล่า แฟนผมก็บอกว่า เล่นเกมอะไรเนี่ย เกม Gris บอก Gris โอเคฮะ แต่วันนี้เราจะเรียกเกมนี้ว่า Gris นะครับ งั้นผมก็ต้องเรียกน้องว่า Gris เหมือนกันนะเนี่ย มันเป็นชื่อน้องอะ โอเคครับผม ไป จากความเดิมตอนที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เราถูกนกยักษ์ไล่มา คร่าวๆเจอนกยักษ์แต่ก็ยังไม่ได้สีอะไรเพิ่มเติมนะครับ โอเคเราจะตามล่าต่อครับ ไปเลย ฟึบ ปึ๊บพ่อให้ คุณผู้ชมอาจจะคิดว่า ในคลิปนี้ มันต่อเนื่องกันนะครับจาก part ที่แล้วแต่ว่าในความจริงแล้วผม ไม่ได้เล่นมาประมาณแบบหลายวันละ <laughs> สักพักแหละ โอเค ไปกันเลยครับน้องๆปึ๊บ 1 2โอเค ไปทางนู้นหรือเปล่า โอเคเยี่ยม ปึ๊บ1 2โอเคไปกันต่อ เดี๋ยวนะ มันเดินข้างล่างได้หรือเปล่าไปดูผมเดา เอาลงไม่ได้เหรอ ไปกันเถอะเกรซ ถึงแม้ว่า จะมีคนต้องการเปลี่ยนชื่อน้องเป็นจีริสก็ตามแต่พี่ก็ยังเรียกกริสอยู่ดีนะ จีริสนี่มันออกอีสานเลยแหละจีริสเนี่ย โอเคไป ไปเลย พุ่งไปเลย ชิบหายแล้วผมกำลังคิดในใจว่าเราเจอนกยักษ์อยู่บ่วะ เฮ้ย ตายหาแล้ว เอามี2ตัวเลยเหรออุ้ย บ้าบอบ้าบังบ้าบองบ้าบัง เอาสิมาสิเฮ้ยมันสู้ เฮ้ยเดี๋ยว น้องไงต่อ งงไว้อะค่ะ โอเค อ๋อนี่มีนกด้วย แจ๋วนี่ไง อ๋อผมรู้แล้ว ผมเดา ผมรู้แล้ว เราอาจจะวิ่งไปทางซ้ายทุกคนแล้วก็ให้นกเขาอะพ่นหินปากใส่แล้วเราก็จะโดนระฆัง นะทฤษฎีนั่นแหละทฤษฎี นี่ไง ปึ๊บ โอเค สั่นคล้องพ้องระฆังแล้ว ไปกันต่อครับ ผมเดาตอนจบเกมนี้ไม่ได้เลยรู้ปะ ไปดีครับ ไม่รู้มันจะจบยังไง แต่มั่นใจแน่ๆว่า เราจะต้องตามหาสีสันของน้อง จีริสเจอแน่นอนครับ โลกของน้องที่ถูกดูดสีไป ไปกันเลย วิ่งครับ ไม่รู้ว่าเราขึ้นมาชั้นฟ้าขนาดไหนเนี่ย ที่เห็นนี่ไม่ใช่หมอกนะครับก้อนเมฆ ไปเลยครับ จีริสครับ จีริส สัมผัสได้ถึงแรงลมจากพัดลมที่อยู่ด้านหลังผม เอาเราปลดล็อกสีฟ้าครับ สีท้องฟ้าพร้อมกับสายฝนมาเลยฮะ ทีนี้เป็นหวัดไหมเนี่ย โอเค ตอนแรกผมแอบคิดในใจว่าฮะจบแล้วเหรอวะ <laughs> ยังเหรอวะอะไรเงี้ย เฮ้ย ไปเลย ไปโลด โอเค ตอนนี้เราได้กี่สีแล้วอ่ะ มันมีแดง มีเขียว มีฟ้าแล้ว ตอนนี้3สีแล้ว ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ไปเลยครับผม ลงสู่พื้นหรือเปล่า โอ้โห โอ้มีน้ำด้วย เฮ้ย เดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยวไม่สบาย ขึ้นเร็ว ฮึบ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับที่ผมเล่นเกม ผมพยายามจะให้เล่นเกมอยู่ประมาณที่15นาทีหรือ20นาทีนะ เพื่อแบบว่าคนดูจะได้ไม่รู้สึกว่ามันนานเกินนะ อยากให้ดูเพลินๆ แต่ผมคิดว่าผมเล่นผมก็เพลินเหมือนกัน เล่นไปก็เพลินไปเลย ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยกี่นาทีแล้วอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากให้ฟิกในเรื่องเวลาหรืออยากให้แบบ ยังไงก็บอกได้นะครับ ตัวส่วนตัวผมนี่อยากเล่นยาวๆมากเลย มันเพลินเนี่ย ถ้าได้เล่นจริงๆทุกคนจะรู้สึกว่ามันเพลินมาก เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย พอเข้าป่าแบบนี้ผมนึกถึงเจ้าบล็อกเลยว่ะคิดถึงเจ้าบล็อกขึ้นมาเลย ชึบ เฮ้ยไม่ถึงอ่ะ เอ้า ไปไม่ถึง ขอทีนะ ไปโลดโอเค ถึงไหมถึง โอเค เราคงมาไกลเกินกว่าจะเจอเจ้าบล็อกแล้วผมว่า อ๋อไม่ถึงนี่นาเราต้องขึ้นกันนี้ ชึบนี่ไงเห็นไหม โอเคหายแล้วนะ ไป1 2 3ปั๊บ โอ้โหถึงไหมน่ะ ไกลมาก1 2ไปเลยโอ้โหสุดยอด1 2 3ไปชึบ ถึงไหมโอเคเยี่ยม จิริสครับน้องจิริสเราต้องไปถึงน้องตรงนั้นนะคิดว่าถึงไหม1 2ไปเลยไปไหนอะ อ้าว เอ้าเราต้องพุ่งไปตรงนู้นเหรอใช่ไหม ผมเดา อ๋อเริ่มใหม่เลยเหรอ โหไกลนะเนี่ย ไกลเลยอ่ะไม่ใช่ไกลธรรมดาไกลเลย ชึบ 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 ไปเลยครับ มาอย่างรวดเร็วทันใจ มันมองยากนะทุกคน ถ้ามันเป็นต้นไม้เราพอเห็นขอบใช่ป่ะนี่มันไม่เห็นขอบเนี่ย1 2โอเค กระโดดเมื่อกี้เกร็งขาไปด้วยเนี่ยกลัวไม่ถึงพื้น กลัวไม่ถึงจุดที่ต้องการ1 2ไปเลยถึงไหม โอ้ไม่ถึงแย่จัง อ๋อไม่ถึงเนี่ยอ๋อมันกระโดดได้รอบนึงนี่นะ ตอนจังหวะที่ร่อนเมื่อกี้ ผมเอาใหม่นะขอโทษที่ทุกคนเสียเวลานิดนึง ไม่เป็นไรเนาะจีริสเนาะ เอาใหม่เอาใหม่ให้โอกาสพี่หน่อย ไม่ได้เล่นนานแล้วไง <laughs> ไป บางคนอาจจะมองว่ามันง่ายนะครับกับการกระโดดแบบนี้ใช่ครับมันง่าย <laughs> ผมเข้าใจมากเลยแต่ผมทำไม่ได้ 1 2ครับถึงไหม ฟืบ1 2นี่ไงมันร่อนได้ แล้วตอนจังหวะร่อนเราสามารถกระโดดได้อีกรอบด้วยปะ1 2ครับร่อน เฮ้ยเอาร่อนเลย บ้าจริง ผมว่าผมต้องกอช่วงนี้ออกว่ะ ไปกันเถอะ โอเคเยี่ยม เยี่ยมครับ ไปเลยครับจีริส จีริส จีริสจิชึ่ง ปึ๊บ โอเค นี่ไงโถเอ้ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะจีริสนะ ใช่มันไม่ยากเลยเอ้า ชิบหายเอ้าเราต้องร่อนตรงนั้นเหรอ เราไม่ได้ขึ้นข้างบน เอ้า ตายแล้ว ตายแล้ว ไอ้ part ที่แล้วผมว่ามันยากนะ อันนี้ยากกว่าจีริสเอ้ย โอ้โห เฮ้ย ทุกคน ตายแล้วเราต้องล่อนไปอยู่ใต้นั้น บ้าเอ้ย บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยผมเข้าใจผิดผมลืมขึ้นข้างบน ตายห่าแล้ว ยาวครับ <laughs> ยาวเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องพ้องท้องเดียวกันชึบ เอ้ย เอ้ย เกรงทุกการกระโดด อุ้ยโกไม่ถึง เยี่ยมมากเลยจิริส โอ้ โอ้มันกินเป็นจังสี่วะ เอ้ย เป็นไง เอา เฮ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ยไม่ได้ดิถ้าเราข้ามเราก็ไม่มีแสงเปล่าวะ ตกใจนะว่าต้องบล็อก เดี๋ยวผมผ่านไปก่อนได้ปะ จำเป็นต้องมีปะ อาจจะไม่จำเป็นก็ได้มั้ง เนี่ย โอ้ พอมีสีฟ้าแล้วมันมีแสงแดดด้วย ดูมันสีสันเยอะดีนะสดใสดี เอาเราไม่ต้องเอานะก็ได้นี่หว่า ใช่ปะ ใช่เหรอ ไป ถ้ามันต้องย้อนกลับไปเอาคือมันไกลมากเลยนะ <laughs> โวยวายกับตัวเอง จริงถ้ามันต้องย้อนกลับเอามันไกลมากเลยนะเว้ย อ๋อตกน้ำอยู่ดี ดีนะตกบ่อยแล้วไม่ตาย เอ้ยออกมาดิครับ ใช่ครับไม่น่าพูดเลยตกบ่อยจริง เอ้ยโอ้โหเก่งจริงๆ เฮ้ยข้างล่างมีตัวอะไรด้วยวะ ตายหาละ เราอาจห้ามตกน้ำก็ได้ มันคือแมงกะพรุนหรือเปล่าวะ ตายหาแล้วไม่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  อ้าวไม่โดนกัดเหรอ ตกใจ นี่สวัสดีครับ โอเค อ้าว หมดที่พุ่งแล้ว ไป เอ้ยมาเร็ว เอ้ยไปเลยครับ สรุปเราไม่ต้องย้อนกลับไปเอาแสงใช่ปะ แสงหิ่งห้อยอะ หรือมันต้องย้อนกลับไปเอาวะ เหมือนดาวข้างบนไม่ครบนะ โอ้ยคิดผมปะ เหมือนดาวข้างบนไม่ครบอะ ไม่รู้เดี๋ยวไปก่อน อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจ ทุกอย่างมันมีทางแก้เสมอ อ๋อนี่คือบ่งบอกว่าเราไม่ได้เก็บแสงหิ่งห้อยนะผมเดาใช่ปะ เราเหมือนเราเก็บมาแค่2จุดอะ อย่าบอกนะ ว่าจะต้องย้อนกลับไปน่ะ ไม่นะ อย่าทำให้เราต้องย้อนกลับไปเลยขอร้อง เพราะมันไกลมาก มันไกลจัดเลยอะทุกคน นี่โอเค อ๋อเนี่ยไม่เห็นต้องย้อนเลยนี่หว่า เดี๋ยวขอไปทางขวากันนะ ไปสำรวจก่อนครับ ไปไม่ได้ชัวร์ เอ้ยเป็นไงโอเคเยี่ยม ไปเถอะจิริสพี่ขอโทษนะพาเราตากฝนเลยเดี๋ยวเราจะไม่สบายแล้ว ไป ต่อไปจะเป็นสีอะไรผมเดานะ เดาไม่ออกเลยสีส้มเปล่า อ้าว ไปไม่ถึงดวงดาวที่กว้างใหญ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จริงใช่ ไปไม่ถึงดวงดาวจริงๆด้วย โอเคขออีกทีนะครับ 1 2 3โอ้ยถึงด้วยโอ้โหเก่งสุดตัวเมื่อกี้โยกตัวตามเลยครับ ไป มันต้องมีทางไปต่อนะ โอ้โหนี่เราไม่ได้เก็บอะไรเลยดูดิ ใช่ป่ะ จะไปต่อไงครับเนี่ยทีนี้ ตันฮะ ไม่ใช่ว่าเราต้องตามนกเมื่อกี้ไปเหรอ งง มันตึบอยู่ตอนนี้ นี่ไง นี่ผมว่าเราได้ย้อนกลับไปแน่เลยว่ะ ทุกคนคิดว่าไง อันนี้มันบอกว่าให้เราโยกเพื่อที่จะ ให้เสามันพังสินะ เดี๋ยวเพิ่งตื่น เราดูข้างล่างก่อนเผื่อข้างล่างจะมี ลำแสงห้อยให้เราได้เก็บ อ๋อมันลงได้อีกนี่หว่า โอเค เป็นรูปเต่าด้วยคืออะไรอะ เผื่อข้างล่างมีเบาะแส เฮ้ย อ้าว หรือขึ้นยังไงล่ะทีนี้ ลงมาใต้บาดาลเลยครับ โอ้โห หาเรื่องเหรอ หาเรื่องจริง ย้อนกลับไปไม่ได้เลยนะ ตัวอะไรวะขนลุก ว่าไงเพื่อนจะบอกหรือเปล่าเนี่ย อ้าว ไป อ๋อมีแสงด้วยแสงสว่างจะไปอุโมงค์ ยิ่งลงมาลึกเท่าไหร่ก็ไม่รู้จะขึ้นยังไงทีนี้ เราจะไปไหนครับเนี่ย ผมไม่รู้เลย ชึบ อะไรอ่ะ อ๋อแมงปอ แมงปอประกอบฉาก เอาจริง ไป ไม่ลงมาลึกมากแล้วนะแล้วมันตันที่ตรงนี้ปะเนี่ย เอาไม่มีอะไรแล้วนะ เฮ้ย ทำไปเล่นไป จริงบอกจริงวันนี้ เอาตายแล้วทุกคน ผมว่าผมมาผิดทางว่ะ จริงมาผิดจริงนะ อันนี้มาผิดจริงเลยของจริงเลย ตายละ ตายแล้วล่ะ ตายดิโอ้โห มา ตายครับพี่ทีนี้ เฮ้ยแล้วไปไงต่อเนี่ย โอเคต้องใช้วิชามาแล้วครับ วิชามารวิชามารอยู่ใส่ Control Key Volume มี New Game Connection เฮ้ยตายห่าแล้ว อ๋อมันก็มาโหลดตรงนี้อยู่ดีอะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันต้องไม่ใช่ไม่ผิดดิ ใช่ป่าวะ ตายแล้วกิ๊ดเอ้ย โอ้โหพี่จะพาเจ้าไปต่อไงวะเนี่ย ตายห่าแล้ว โอ้โหแล้วพามาลึกซะด้วย ลงมาแบบไม่คิดชีวิตเลย โอ้โห ตายแล้วไอ้น้อง เรามาผิดทางด้วย อ้าว เฮ้ย ยังนี่ กูได้นี่ <laughs> ลงใต้บาดาลบอก อะไรครับเนี่ย ทุกคน เกมมันทำผมงง โอ้โห ไปไหนต่อนะครับเนี่ย จิริเอ้ย จิริเอ้ย นี่ทางขึ้นข้างบนวะจะบอกนะขึ้นไปที่เดิมแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันหนึ่งนี้ทุกโอ้ยขึ้นหน่อย หนึ่งสอง ไปครับ โอเค เฮ้ย หูยอะไรครับเนี่ย ทุกคนแอบงงแป๊บ เอาล่ะ ผมคิดว่าได้เวลาอันพอสมควรแล้วครับสำหรับ part นี้นะ อย่างน้อยก็ความคืบหน้าเราได้สีฟ้าว่ะ เราได้สีฟ้านะเว้ยมันอาจจะกระเตื้องมานิดนึงเราได้สีฟ้านะเว้ย โอเคครับ ก็ part นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับได้เจอนกยักษ์2ตัวแล้วก็ค้นพบสีฟ้ามา1สี แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเมืองใต้บาดาลนะครับ ก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันมันมีหลายจุดที่ผมพลาดมากเลยที่เราต้องเก็บแสงหิ่งห้อยจากใน part แรกๆนะถ้าทุกคนสังเกต ผมคิดว่ามันสำคัญมากนะผมอาจจะเล่นเกมนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาเก็บมันใหม่ให้มันครบเผื่อมันจะปลดล็อกอะไรบางอย่างนะเดาๆนะครับไว้ผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับ Gris นะฮะ บ๊ายบาย